ความจริงตอนที่ไปญี่ปุ่นเนี่ยผมก็จะเห็นไอ้เครื่องดื่มที่เป็น คือคนญี่ปุ่นเขาจะเรียก คือคนจีนดีกว่าคนจีนเนี่ยจะ เรียกว่าไม่ฉาใช่ไหมไม่ฉาก็คือ แบะก็คือไอ้ แบะก็คือคนไทยจะเรียกว่าเป็นข้าวบาเล่ ทีนี้ไอ้ข้าวบาเล่ข้าวโอ๊ตอะไรพวกนี้ข้าวฟ่าง คนจะสับสนกันนิดนึงนะ ผมเองก็เป็นนะแล้วยิ่งลักษณะเม็ดของไอ้พวกข้าวบาเล่ข้าวฟ่างลูกเดือยเนี่ยมันจะคล้ายๆกันเวลาไปต้มน้ำก็จะแยกไม่ออกเลยแต่จริงๆคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแยกออกนะครับก็คือไอ้เจ้าเครื่องดื่มอันนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น มูกิชะนะครับมูกิชะมูกิชะนี่ตามความเข้าใจของผมก็คือ มันเป็นข้าวบาเล่ข้าวบาเล่เนี่ยจริงๆคือไปดูจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยลักษณะของมันก็จะเป็น คนไทยจะเรียกว่าคล้ายๆกับเป็นข้าวฟ่างหรือยังไงเนี่ยแหละเห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาดูไอ้เจ้าเครื่องดื่มที่ว่าเป็นมูกิชะหรือว่า เป็น ข้าวบาเล่เอาไปคั่วแล้วก็เอามาชงเป็นแบบน้ำชา ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่มีคาเฟอีนมันไม่มีน้ำตาลมันดื่มได้ทุกวัยดื่มได้ทุกวันมันเป็นยังไงกันจริงๆไอ้ตัวนี้เนี่ยมันก็ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีเดี๋ยวเราไปดูกันก็แล้วกันนะฮะ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องของอาจารย์เกษมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับวันนี้อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่าจะให้คุณผู้ชมได้ลองดูนะวันนี้เราจะลองชิมไอ้เจ้าที่เขาเรียกว่าเป็นมูกิชะนะครับยี่ห้อคาโอริคาโอรุมูกิชะก็เป็นเครื่องดื่มบาเล่คั่วสกัดนะครับรสชาติเขาบอกว่าหอมอร่อยน้ำตาล 0% ทุกขวดสัมผัสรสชาติหอมๆแบบนี้ได้ทุกวันนะครับ ยี่ห้ออีโตเอ็น ยี่ห้ออีโตเอ็น ยี่ห้ออาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะแล้วก็ลักษณะขวดเนี่ยก็อาจจะดู คือเดี๋ยวผมให้ดูลักษณะขวดมันจะดูแบบบ้านๆมันจะดูคล้ายๆกับขวดน้ำดื่มนะแต่จริงๆไอ้ตัวรสของมันนี่เป็นยังไงผมเองก็ยังไม่เคยลองแต่ว่าผมเคยลองไอ้ที่คนจีนเขาเรียกว่าไม้ฉาก็คือที่ทำมาจากแบะหรือว่าที่ทำมาจากไอ้เจ้าข้าวฟ่างหรือข้าวบาเล่ที่เขาเอาไปคั่วหอมๆที่ญี่ปุ่นก็มีขายนะเวลาไปญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะมี คนเคยฝากซื้อ ว่าเป็นชาที่ทำมาจากไอ้เจ้าข้าวบาเล่หรือว่าข้าวฟ่างเนี่ยแหละเอาไปคั่วแล้วก็เอามาชงน้ำเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ากลิ่นรสมันจะเป็นยังไงนะฮะเริ่มจากเปิดขวดก่อนเลยอย่างที่บอกว่าขวดมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ ขวดน้ำดื่มเลย อันนี้จะเหมือนกับขวดน้ำดื่มธรรมดาธรรมดาเลยแล้วก็ มีไอ้เจ้า เป็นพลาสติกแล้วก็เอามาหุ้มแล้วก็ เหมือนกับใช้ไอ้ที่ลมร้อนๆเป่าแล้วมันก็หดเข้าไปคือถ้าแกะสติกเกอร์ตรงขวดข้างๆออกเนี่ยมันก็คือขวดน้ำดื่มธรรมดานี่เลยนะเรามาลองชิมกันดูเลยดีกว่านะฮะASMR เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เขาบอก พอเทออกมากลิ่นหอมลอยมาเลยนะฮะ ยังไม่ทันจะได้ชิม กลิ่นนี่คือ หอมมากๆเลย กลิ่นมันเหมือนกับชาที่คราวก่อนชิมแล้วผมบอกว่ามันมีกลิ่น คั่วๆไม่ไหม้แบบนั้นเลย อันนี้คือพอเทออกมาปุ๊บมันจะมีกลิ่นหอมๆจะบอกว่ามันเป็นชาก็คงจะไม่ใช่นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยใน ที่เขาบอกเนี่ยมันเป็นเครื่องดื่ม บาเล่คั่วสกัดนะครับมันไม่ใช่ชาเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีคาเฟอีนมันก็เลยคือเขาบอกดื่มแทนเกลือแร่แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลแล้วก็ดื่มได้ทุกวันดื่มได้ทุกวัยด้วยกลิ่นมัน หอมหอมเหมือนกับ จะพูดไงดีมันเหมือนกับ เม็ด มะขามเอาไปคั่วแต่จริงๆมันไม่ใช่เม็ดมะขามนะมันเป็นข้าวบาเล่นะข้าวไปคั่วแล้วก็คงจะเอามาบดแล้วก็เอามาชงน้ำแค่กลิ่นนี่ก็คือหอมแล้วนะครับกลิ่นจะคล้ายๆกับ งาคั่วนะครับงาที่เขาเอาไปคั่วทำขนมอ่ะงาดำที่เอาไปคั่วทำขนมแต่มันไม่ใช่งาแต่ว่ามันเป็นข้าวบาเล่กลิ่นนี่หอมลอยมาก่อนเลยกลิ่นสะดุดมากเลยนะฮะ เรามาลองชิมรสดูเขาบอกจืดๆ กลิ่นมันก็ยังหอม กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากๆกลิ่นมันไม่เหมือนข้าว ไม่เหมือน คือจะบอกไงดีกลิ่นมันมีกลิ่นไม่ไหม้หอมๆแล้วก็น่าจะเป็นกลิ่นของไอ้เจ้าข้าวบาเล่ข้าวบาเล่นี่มันก็ ผมว่ามันน่าจะคล้ายๆกับ ตระกูลเดียวกับ ข้าวโอ๊ตตระกูลเดียวกับ ข้าวฟ่างอะไรแบบนั้นเลยนะฮะ ขวดหนึ่งนี่500มิลลิลิตรนะครับ ใส่ใน1แก้วไม่เต็มนะฮะเดี๋ยวเรา ชิมให้หมดเลยแล้วกันกลิ่นหอมมากๆ จะบอกว่ากลิ่นมันเหมือนข้าวก็ไม่ใช่นะ ทั้งๆที่มันมีชื่อว่าข้าวบาเล่นะฮะแต่กลิ่นหอมกลิ่นของการเอาไปคั่ว หอมมากๆ ผมนึกออกแล้วมันมีกลิ่นเหมือน ชาที่เป็นรส ชาที่เป็นรสข้าวอะไรแบบนั้นน่ะ มันหอมหอมมากๆเลย แต่มันไม่ใช่ชานะ มันก็เลย ไม่มีคาเฟอีน แล้วก็ให้ความสดชื่น ใน คลิปนี้ได้ฟังแบบ ASMR เต็มๆเลยนะฮะ เดี๋ยวให้ดูสีกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากๆ จะบอกอร่อยก็ มันก็คือจืดๆอะแหละ มันจืดๆ มันกินได้เรื่อยๆ กินดับกระหาย กินแล้วแบบกินแล้วเลยนะ กินแล้วสดชื่นนะฮะ ใช้ได้นะ ผมว่าเขากล้าที่จะฉีก เขากล้าที่จะ หาความแตกต่าง คือในตลาดชาเนี่ยมันยังมีช่องว่างอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือเขาก็เอาไอ้เจ้าข้าวบาเล็ก คนที่ ท่านที่เคยไป ญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะรู้นะ ในซูเปอร์มาร์เก็ตมันจะมีชาประเภทนี้เนี่ย ให้ซื้อมาชงกินเยอะแยะเลย มันไม่ใช่ มัทฉะ มันไม่ใช่ชาเขียว มันไม่ใช่ ชาที่เป็นชาหมัก มันไม่ใช่ชาดำ มันไม่ใช่อะไรแบบนั้นเลย จริงๆข้างขวดเขาจะบอกด้วยว่ามันไม่มีน้ำตาล มัน ไม่มีการแต่งกลิ่นหรือใส่สีนะครับ อันนี้ก็เป็นสีจากธรรมชาติเลย แล้วก็ ตัวมันเล็กมากเลย ตาผมมองไม่เห็นนะ เขาบอกว่ามันอาจจะมี น่าจะมี คือผมตามความเข้าใจของผมก็คือ เขาน่าจะบอกว่ามันน่าจะมีผงตะกอนอะไรบางอย่าง ที่เกิดจากการชงจริงๆนะ แต่มันก็ใสแล้วก็สีมันก็สวย กลิ่นมันก็หอม หอมมาก หอมเหมือนกินขนม จะบอกไงดีเหมือนขนม เหมือนกินขนมที่เขาเอาไปคั่วขนมที่เอาไป จี่บนกระทะอะไรแบบนั้นเลยนะ หอม กินจากแก้วให้มีบริเวณช่องว่าง ให้กลิ่นมัน เขาเรียกว่าเป็นอโรมาขึ้นมาเนี่ยจะยิ่งดีมากๆเลย วันนี้ก็คือได้ทั้งเสียงของ ASMR ที่เราได้ยินจากตอนที่เท ไอ้เจ้าชา ไม่ใช่ชาสิต้องบอกว่าเป็นข้าวบาเล่คั่ว เป็นเครื่องดื่มข้าวบาเล่คั่ว แล้วก็เอาไปชงคล้ายๆชา คนไทยเราจะเรียกว่าชงดื่มแบบชาแบบนั้นน่ะ ดอกไม้อะไรต่างๆที่เราเอาไปคั่วแล้วก็หรือไปตากแห้ง อบแห้ง แล้วก็เอามาชง เราก็จะเรียกว่าดื่มแบบชาแบบนั้นกันหมดเลย แต่หอมหอมมากเลย หมดเกลี้ยง ท่านใดที่ สนใจเขาเรียกมูกิชะนะครับมูกิชะเป็นเครื่องดื่มบาเล่คั่วสกัดสูตรไม่มีน้ำตาลเขาบอกเป็นสูตรไม่มีน้ำตาลจริงๆถ้าเติมน้ำตาลลงไปหน่อยนึงผมว่ามันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ คาโอริคาโอรุนะครับ จำยี่ห้อจำแพ็กเกจจำลักษณะของขวดเอาไว้อย่างที่บอกนะครับขวดมันก็ดูเป็นขวดน้ำดื่ม 500 ml ธรรมดา 500 มิลลิลิตรธรรมดาธรรมดาแล้วก็ใส่ไอ้เจ้าตัวที่เป็น พลาสติกอันนี้หุ้มเข้าไปแล้วก็อบลมร้อนเป่าลมร้อนเข้าไปทีเดียวมันก็ รัดแล้วก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้แต่รวมๆหอมอร่อยดีเหมือนกันนะฮะแล้วก็ คือน่าลองชิมดูแล้วก็ให้ความสดชื่นอย่างที่บอกแหละนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็คงจะสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับมาถึงช่วงท้ายของคลิปกันอีกแล้วนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆคุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดการติดตามเรื่องราวต่างๆของช่องอาจารย์เกษมแล้วก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะฮะว่า คุณผู้ชมเคยชิมไอ้เจ้าชาที่เป็นบาเล่แบบนี้ไหมผมว่าน่าจะมีหลายๆท่านน่าจะเคยนะที่เป็นแบบเป็นผงเอามาชงเองเลยอ่ะจากญี่ปุ่นหรือว่ามีใครที่เคยไปญี่ปุ่นอาจจะซื้อมาเป็นของฝากก็มีเหมือนกันนะผมจำได้ว่ามีตอนที่ไปญี่ปุ่น หลายๆครั้งเลยก็จะต้องไปตามหาตามซูเปอร์มาร์เก็ตเพราะว่ามีเหมือนกับ pre-order ว่าอยากจะกินไอ้เจ้าชาที่ว่าเป็น บาเล่ที่เอาไปคั่วแบบเนี้ยเหมือนกับจะมีเฉพาะในญี่ปุ่นเขาก็จะมีหลากหลายมากเลยนะยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจกันต่อไปก็แล้วกันในคลิปนี้สั้นๆแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะจนกว่าจะได้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม